สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องMaiMay8นะคะ ก็พามาชมดอกไม้หน้าตาเหมือนฝักข้าวโพดค่ะ เราเห็นตามโรงแรมระดับ 5 ดาวนะคะ ไม่ต่ำกว่า 5 โรงแรม ได้ปลูกดอกไม้ชนิดนี้ ก็เลยสงสัยค่ะว่ามันชื่อดอกอะไร ก็ถามคนที่ดูแลสวนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จักค่ะ ว่ามันคือต้นอะไร ในที่สุดนะคะเราก็สืบค้นจาก Google ค่ะ และก็ทราบชื่อว่าเขาชื่อต้นเอื้องหมายนา หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือเอื้องเพชรม้า เป็นพืชล้มลุก อายุหลายฤดู จัดอยู่ในวงเอื้องหมายนา ชอบขึ้นในที่ชื้นแฉะมีเหง้าอยู่ใต้ดิน ใช้เป็นไม้ประดับและเจริญงอกงามได้ดีในที่ร่มเงาบัง หรือถ้ามีแสงแดดจัด ก็ต้องมีความชื้นสูงนะคะ เอื้องหมายนาเป็นพืชประจำถิ่นในเขตร้อน เป็นพืชในประเทศอินเดีย หรือภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ เอื้องหมายนานั้นมีสรรพคุณทางยานะคะ ชาวม้งจะใช้เหง้าใต้ดินมาต้มกับน้ำ ให้เป็นยารักษาโรคความดันโลหิตต่ำ หรืออาการหน้าซีดค่ะ ส่วนชาวไทยใหญ่จะใช้รากนะคะ มาดองกับเหล้าดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง ส่วนดอกอ่อนๆนะคะ ชาวม้งก็จะนำมาต้มกับไก่นะคะ เป็นยาบำรุงกำลังแก้หรือแก้อาการอ่อนเพลียไม่มีแรง ส่วนคนเมืองนั้นนะคะ ก็ใช้ลำต้นมาต้มกินค่ะ เพื่อเป็นยาต้านมะเร็งนะคะ เห็นสรรพคุณขนาดนี้แล้วเราก็ต้องหามาปลูกที่บ้านบ้างละค่ะ ถ้ามีพื้นที่นะคะ ก็มาปลูกไว้กอสองกอ ไว้เป็นผักจิ้มน้ำพริกได้เลยค่ะ